สวัสดีครับ เพื่อนๆนักเทรด Forex มือใหม่ทุกท่านครับ วันนี้มาคุยระบบเทรดกันเกี่ยวกับเทรดทองคำนะครับ Gold หรืออตัวคู่เงินเขาเรียกว่า เอ็กซ์ เอ ยู นะครับ ต่อ ยู เอส ดี นะครับ อันนี้เป็นการเทรดทองคำตัวนี้ใช้ Time Frame เอ็ม ห้า นะครับสำหรับเพื่อนๆนักเทรดที่จะใช้ในการปั้นพอร์ตนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเรียนพี่น้องนักเทรดทุกคนด้วยนะครับว่าการนำระบบไปใช้เนี่ยอย่าลืมไป backtest นะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้นำไป backtest ด้วยตัวเองนะครับ อันนี้เป็น indicator ซึ่งผม indicator เหล่านี้ผมจะมีให้ดาวน์โหลดไว้นะครับ ทีนี้วันนี้มี indicator อะไรบ้างด้านล่างก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็น อาร์ เอส ไอ ปกติเราเลยนะครับ มันมีประจำเครื่องค่า สิบสี่ เส้นสีแดงเนี่ยเป็น moving average ค่า exponential เรียกว่า อี เอ็ม เอ นะครับ อี เอ็ม เอ ตัวนี้ค่าค่า สิบสี่ นะครับ ขออภัยเนาะ อาร์ เอส ไอ เนี่ยค่า ยี่สิบเอ็ด นะครับ อาร์ เอส ไอ ค่า ยี่สิบเอ็ด อี เอ็ม เอ ค่า สิบสี่ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ย้ำนะครับ เส้นสีเหลือง อาร์ เอส ไอ ค่า ยี่สิบเอ็ด เส้นสีแดง moving average ค่า exponential หรือ อี เอ็ม เอ ค่า สิบสี่ อันนี้ด้านล่างเนาะ ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ยคือตัวนี้ เดี๋ยวขอให้ดูแป๊บหนึ่ง อ่ะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าชื่อเต็มๆเนี่ยก็คือ Correcrted super smoote นะครับ นะครับ หรือ ซี เอส เอส อันนี้ผมขอเรียกชื่อย่อนะ Correcrted super smoote อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้ใช้ค่า สิบสี่เห็นไหมครับที่ผมวงไว้ใช้ค่า สิบสี่ ค่า price ก็คือ close นะครับ อันนี้เป็นค่าปกติที่ตั้งไว้นะครับ ตัวนี้คือตัว Correcrted super smoote นะครับ เป็น indicator ที่อาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อ ผมไปค้นหามาแล้วก็มันน่าสนใจ ก็เลยเอานำมาเสนอเพื่อนๆนักเทรดกันในวันนี้ ทีนี้ตัวนี้ใช้ยังไงนี่ครับ เอาเริ่มจากตัวล่างก่อน ตัวนี้เป็น อาร์ เอส ไอ ผมก็พูดหลายคลิป เส้นกลางเนี่ยก็คือเส้นเลเวล ห้าสิบ นะครับ ถ้า อาร์ เอส ไอ อยู่ด้านบน เส้น ห้าสิบ buy อย่างเดียวนะครับ เน้น buy ห้ามสวนเทรน แต่ถ้าสวนได้ถ้าเป็นมือแบบเข้าฉมังแล้วเนาะ เรามือไม่ฉมังก็ไม่สวนนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่าเลเวล ห้าสิบ sell อย่างเดียวนะครับ ห้าม buy นะ ห้าม buy ถ้าจะ buy ต้องแน่ใจว่าตัวเองมีความชำนาญพอสมควรแล้วนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยดูง่าย เทรดตามสีเลย สีเขียวนะครับ buy นะครับ สีแดง Sell โอเคไหมครับ ง่ายไหมง่ายเนาะนะครับ อย่างนี้เท่านั้นจะ buy จะ sell ต้องเทรดตามเทรนนะครับ ต้องเทรดตามเทรนถ้าจะสวนเทรนก็ดูตามสี ทีนี้ไอ้ข้างบนเนี่ย เวลาเราจะดูเนี่ย เราจะดูยังไง มาเข้ายังไง ไปยังไงทำไมมันมีสองเส้น เพื่อนๆดูตรงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดู เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้ก็ได้ ตัวขออภัยเนาะ เอาตัวชัดๆหน่อย อ่า นะครับ ดูตัวนี้ อ่า ขออภัยนะครับ วิธีดูดูอย่างนี้นะครับ ที่ดูดูอย่างนี้ มันจะมีเส้นสีเขียวเราไว้เทรด buy ใช่ไหมครับ เส้นสีแดงเราไว้เทรด sell แล้วไอ้สีน้ำเงินกับขาวเนี่ย เนี่ยเนี่ย เอาไว้ทำอะไรนะครับ อันนี้ผมขอเรียกว่าเส้นสีเขียวสีแดงนี่เป็นเทรนหลัก เป็น major trend M A J O R นะครับ เส้นสีน้ำเงินกับขาวเนี่ยเป็น minor trend เป็นเทรนรองนะครับ เพราะนั้นการเทรดเทรนหลักเทรนรองเนี่ย สิ่งแรกเวลาต้องดูจะเทรดเนี่ยดูเทรนหลักเป็นหลัก หรือคือ major trend ไอ้เส้นแดงเขียวๆเนี่ยนะครับ แล้วมาดูเส้นรองในการประกอบ อ่ะ วิธีดูดูอย่างนี้ครับ เพื่อนๆดูนะ ถ้าเมื่อใดก็ตาม สมมุติว่าผมเทรด buy มาดีๆ สมมติว่าเข้ามาตั้งนานแล้ว สีเขียวมา เส้นด้านบนเนี่ย minor trend เนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เส้นสีน้ำเงิน major นี่เป็นเขียวนะครับ minor นี่เป็นน้ำเงิน โอเคไหมครับ น้ำเงิน ถ้าเป็นเขียวกับน้ำเงินเนี่ย ยังไงก็เทรด buy แต่ถ้าเมื่อใดก็ตาม เปลี่ยนจากขาว minor trend เปลี่ยนจากเป็นสีขาว major trend เปลี่ยนเป็นสีแดง อันนี้จะเปลี่ยนเป็น sell ทันที โอเคไหมครับ ถ้าเขียวน้ำเงินเป็น buy ถ้าแดงขาวเป็น sell โอเคนะนะครับ อันนี้คือข้อหลักๆ ทีนี้ เวลาเราจะเข้าเราจะออกดูยังไง สมมุติว่าอย่างนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้านะครับ เพื่อนๆเข้าดูหลักการง่ายๆ สมมุติว่าถ้าจะเข้า sell นะครับ เข้า sell ดูง่ายๆหนึ่ง หาแท่งเทียนที่มันทะลุ สมมุติว่าผมจะเข้า sell ตรงนี้เนาะ เข้ายังไง ประการแรก ข้อที่หนึ่งเลย หาแท่งเทียนที่มันทะลุเส้น Major Trend ลงมา คือปิดใต้ Major Trend คือตัวไหนครับ ตัวนี้ เพื่อนๆเห็นไหม ตัวนี้ไอ้แท่งแดงเนี่ย เห็นไหม มันปิดอยู่ใต้เส้น major trend ตัวนี้ โอเคไหม major trend คือเขียวกับแดง หาแท่งที่มันปิดต่ำกว่าก็คือแท่งสีแดงแท่งนี้ โอเคไหมครับ ปิดต่ำกว่ายังไง เราเทรด buy มานะครับ มันก็เริ่มลงต่ำลงต่ำลง มันจะ sell ปั๊บ มันพอมันปิดใต้ใต้เส้น major trend trend หลัก เราหาแท่งเนี้ย อ่า เราหาแท่งเนี้ย คล้ายๆว่ากำหนดการจะเข้าแล้วนะครับ แต่ยังไม่เข้านะ แต่ยังไม่เข้าต้องบอกไว้ก่อน ถ้าใครจะเข้าก่อนก็ได้ แต่ถ้ามือใหม่อย่าเพิ่งเข้านะครับ ให้สัญญาณ confirm จากเส้น major trend ตัวนี้ก่อน ให้มันเป็นสีแดงเข้าได้ก็คือแท่งนี้ โอเคไหมครับ เวลาเข้านะ เข้าได้ก็คือแท่งนี้ เข้าแท่งนี้ stop loss ด้านบนนะครับ แล้วออกตรงไหน ออกตรงที่แท่งเทียนมันปิดอยู่เหนือเส้น minor trend ย้ำนะครับ ไม่ใช่เส้น major trend นะ เส้น minor minor trend คือเทรนรอง ก็คือแท่งนี้ เห็นไหมครับ เนี่ย อ่า เข้าแท่งนี้ออกแท่งนี้ โอเคไหมครับ อันนี้เป็นแบบสั้นๆนะ นะครับ ถามว่าทำไมถึงออก เพื่อนๆดูดีๆ สังเกตดูว่ามัน sell มาเรื่อยๆ เห็นไหมครับ แท่งเทียนพวกนี้มันจะไม่ปิดต่ำกว่าเส้น minor trend เห็นไหมครับ minor trend คือเส้นขาว แต่พอมีแท่งในแท่งนึงปิดเพิ่มขึ้น แสดงว่ามันจะเปลี่ยนเทรนจาก sell เป็น buy มันก็ buy ไปจริงๆ เห็นไหมครับ แล้วก็แท่งนี้เหมือนกัน เนี่ย สมมุติว่าจะเข้า buy buy ต่อกันเลยนะ ทีนี้ buy ก็คือหาแท่งที่มันทะลุ major trend คือแท่งนี้มัน sell มาดีๆ เห็นไหมครับ มันมีแท่งหนึ่งโผล่มาเงี้ย เนี่ย เนี่ยโผล่มาแท่งเนี้ย เราก็เอาแท่งนี้แหละ เป็นแท่งคาดว่าจะเข้า พอเข้าได้จริงๆ คือแท่งนี้เห็นไหมครับ เพราะมันสีเขียวพอดี สมมติว่าเข้าตรงนี้ อ่า เอส แอล ตรงนี้ เอ เอส แอล วิ่งขึ้นมาปื๊ดมาเจออ้าว แท่งนี้ เนี่ย เห็นไหมครับ เริ่มปิดอยู่ใต้เส้น เส้นอะไรครับ minor trend คือเส้นเทรนรอง เราก็เข้าตรงนี้ก็ออกตรงนี้ แค่นี้ระบบเทรดนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันยังเขียวอยู่อะจะทำยังไง ถ้ามีแท่งพวกนี้มันกลับไปปิดเหนือเส้น minor trend อีกครั้งหนึ่ง เป็นแท่งสีเขียว แล้วก็เข้า buy ต่อได้เลย อันนี้ง่ายเนาะ ตัวนี้ง่ายนะครับ เดี๋ยวหาดูให้อีก อ่ะ ตัวนี้เนาะ ที่ผมพูดเมื่อกี้ เส้นที่ปิดเหนือเส้น major trend แท่งที่ปิดเหนือเส้น major trend กับ minor trend คือแท่งนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยได้เลย เข้าตรงนี้ stop loss ตรงนี้ อ่า มาเรื่อยๆ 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 นะครับ มาออกตรงนี้ก็ได้ อ่า แล้วก็เข้าตรงไหน เข้าอีกตรงนี้ก็ได้ เพราะเพราะ major trend มันเป็น trend buy อยู่ อ่า แล้วก็เข้า แล้วก็ออกตรงนี้ ออกแท่งนี้ เวลาทำทำอย่างนี้ ถ้าจะเข้า sell ก็เริ่มจากแท่งนี้ อ่าแล้วก็มาเข้าจริงก็คือแท่งนี้ ยากไหมไม่ยากเนาะ นะครับ แต่นี้ทั้งนั้นต้องบอกไว้ก่อนนะนำไป backtest ก่อน นะครับนำไป backtest ก่อน อ่าสมมุติว่าแท่งนี้เนาะมันลง sell มาเรื่อยๆ เราจะรู้ไงว่ามันจะขึ้นเราสังเกตไหมครับ แท่งนี้ มันปิดอยู่เหนือเส้น minor trend ถึงมันเป็นเส้นสีขาวก็ตามแล้วมันก็ไล่กันขึ้นมา แท่งนี้ปิดเหนือปั๊บ บางทีถ้าเราใจร้อนอาจจะเข้าแท่งนี้ก่อน stop loss ด้านล่างก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นมือใหม่แนะนำให้แท่งนี้เพราะอะไรครับ มันเขียวแล้วไง เป็น major trend มันเขียวแล้ว นะครับ อันนี้ที่จะเข้า buy เนาะ เข้า sell ก็เหมือนกัน เพื่อนๆเห็นไหมอ่ะ ย้อนดู เห็นไหม เส้น major trend ปั๊บ สมมุติว่าเข้าตรงนี้เนาะ มันก็ลากมาเรื่อยๆปั๊บ มาออกจริงๆ ออกตรงนี้ เห็นไหมครับ ออกตรงนี้ก็ได้ หรือออกตรงนี้ มันก็ได้อยู่พอสมควร นะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับมือใหม่เนาะ มือเก่าๆเก่าๆเนี่ยเขาจะมีวิธีเล่นของเขา นะครับ อันนี้เพิ่มเติมนิดนึง อันนี้เพื่อนๆไม่สงสัยแล้วเนาะ การเทรดยังไงยังไงก็ไป backtest ดู ทีนี้ มันกินคำใหญ่มันก็ได้เหมือนกัน แต่การกินคำใหญ่พวกเนี้ย เพื่อนๆสังเกตดูไหม มันจะกินเป็นช่วงเวลาหรือ session time เป็นเวลา เช่น พวกตลาด ญี่ปุ่น ตลาดเอเชียอะไรพวกเนี้ย มันจะเป็น sideway จะเป็นส่วนใหญ่ เพื่อนๆดูนะ เนี่ย ถ้าตลาดเอเชียจะเป็นอย่างเงี้ย sideway อยู่ขยึกขยืออย่างเงี้ย ขยึกขยืออย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย แต่ถ้าเป็นตลาดเป็นเทรนด์ มันจะอยู่ในช่วงเวลาของลอนดอนกับอเมริกา มันจะเป็นอย่างนี้เลย ปื๊ดขึ้นมาเลย นะครับ เพราะนั้นช่วงเวลาเทรดนี่สำคัญ เพื่อนๆมือใหม่จำไว้นะ ช่วงเวลาเทรดนี่สำคัญนะครับ ไปหา indicator ที่เป็น time session มา มันจะบอกว่าช่วงไหน ช่วงไหน ช่วงไหนอยู่ นะครับ เหมือนกับ ผมมี indicator ตัวหนึ่งนะ time session น่าจะเป็นตัวไหน ดูก่อน นะครับ def forex market hour ตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้เห็นไหมครับ ณ ปัจจุบันเนี่ย บ้านเราในเวลาสามทุ่มครึ่งที่ผมทำคลิปเนี่ยนะครับ นิวยอร์กกับลอนดอนเนี่ยมันอยู่ประมาณบ่ายสองกว่าๆเนาะ เนี่ย จริงๆกราฟมันจะพุ่งแต่ตอนนี้เห็นไหมครับ ตอนนี้เลยนะ เนี่ย เนี่ย จนถึงประมาณเนี้ย ที่มันกินเวลาทับซ้อนกัน ก็คือบ้านเราก็คือประมาณ ถ้าเป็นผมเทรดเนี่ย ก็จะเทรดประมาณทุ่มหนึ่ง จนถึงประมาณสามทุ่มผมก็เลิก ไม่ว่าจะเทรดอะไรก็ตามนะครับ เพราะนั้นเรื่อง time session เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับ ไปหา indicator ตัวนี้มา มันชื่อว่า Forex Market Hour จี เอ็ม ที สี่จุดศูนย์ เป็นเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ นะครับ มีใน Google ลองลองไป เดี๋ยวผมเอาไว้ให้โหลดด้านล่างก็แล้วกัน เห็นไหมครับ ถ้ามันเป็น time session ดีเนี่ย indicator ตัวนี้ใช้ดีมาก ยาวเลย อันนี้ ห้า นาทีเนาะนะครับอ่าอันนี้อื่นก็ได้เช่นเดียวกัน เห็นไหม ถ้าเข้าแท่งนี้ปั๊บก็ยาวมาออกแท่งนี้ก็ได้อ่าถ้าเป็นมือเก่าๆหน่อยนะครับขี้เกียจคิดขี้เกียจพูดเลยนะครับ เห็นไหมมันผมว่าน่าสนนะ indicator ตัวนี้ เข้าตรงนี้แล้วมาออกตรงนี้ก็ได้ เก็บเล็กผสมน้อยพูดง่ายๆมันเป็น time frame ห้านาทีเนาะเก็บเล็กผสมน้อยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าตลาด sideway ก็พึงระมัดระวังไว้เนาะขออนุญาตเอาแป๊บหนึ่งถามว่าตลาด sideway ระมัดระวังอะไรเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเนี่ยปึ้งปึ้งอ่าถามว่าทำไมมันลง อยากให้เพื่อนๆไปศึกษาเพิ่มเติมสำหรับมือใหม่เนาะเรื่อง chart pattern เนี่ยตัวนี้เคยเห็นไหมดิ่งมาดีๆเนี่ยปุ๊บขึ้นไปลงมาทำ high ต่ำลงแล้วก็ลง อันนี้เป็นรูปแบบอะไรครับ รูปแบบ M pattern เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยรูปแบบ M pattern ขีดปั๊บ ถ้าใครเขาเคยเทรดรูปแบบ M pattern ก็จะเข้าประมาณนี้ รูปแบบ M pattern จะเป็นยังไงครับปื๊ดขึ้นมา จากขึ้นจะลงปั๊บเขาก็ตีนี่เลย พอมันย้อนกลับขึ้นมาปั๊บปั๊บเขาก็เข้า sell เขาเข้า sell จุดนี้ ก็เหมือนรูปแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมขึ้นมาปั๊บทำอันนี้ตัวนี้อาจจะทำ high ต่ำลงนิดหนึ่งนะครับปื๊ดแล้วก็ขึ้นไปย้อนไปนิดหนึ่งแท่งเขียวนี้เห็นไหมแล้วก็ลงมาเลย ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยเวลามันลงเนี่ยเพิ่มเติมนิดหนึ่งมันจะลงประมาณไหน ความยาวของมันก็จะประมาณนี้จากระยะนี้ถึงระยะเนี้ยนะครับถ้าเราเข้าตรงนี้เห็นไหมครับ ความยาวเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันเลย ตัวนี้กับตัวนี้สังเกตดูนะ หรือท่านอื่นอาจมีอาจจะมีวิธีอื่นก็ได้ ผมว่า indicator ตัวนี้ใช้ได้เหมาะเหมาะเลยทีเดียวนะครับสำหรับมือใหม่นะ มือเก่าๆเก่าๆก็ไม่ว่ากันนะครับลืมอธิบายประกอบเมื่อกี้นี่หมดแต่ดูด้านบน เพื่อนๆอย่าลืมดูด้านล่างประกอบกันนะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยถ้าเส้น moving average กับ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า ห้าสิบนี่ด้านบนก็จะ sell ลงมาเห็นไหมครับปื๊ดยาวเลยเห็นไหมครับสองตัวนี้มันประกอบกัน แต่ถ้ามันเป็นคล้ายๆว่ามันเป็น sideway ช่วงอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่า sideway การเล่น sideway ก็เพื่อนๆก็ตีกรอบปื๊ดปื๊ดอ่าขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยถ้ามันหลุดกรอบด้านใดด้านหนึ่ง ด้านบนก็เป็น buy ด้านล่างก็เป็น sell โอเคไหมเห็นไหมถ้ามันหลุดกรอบมันก็จะ เปลี่ยนทิศทางเล่น ด้านล่างก็จะเป็น sideway เหมือนกันเห็นไหมครับ มันจะป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวเส้น ห้าสิบนี่แหละไอ้พวกนี้นะครับ แล้วก็เล่นได้เหมือนกัน เล่นยังไงครับ ถ้าแท่งนี้ขึ้น มาดูด้านล่าง จริงๆมันขึ้นจากตรงนี้นะ ด้านล่างมันขึ้นแหละประมาณโซนนี้ แล้วก็เข้า buy อ่าออกตรงไหน อันนี้มันต่ำลง เห็นไหมครับ มันเกิด divergence เห็นไหม อันนี้มันยังขึ้นอยู่เลย ถ้ามันต่ำกว่าเส้นเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยเราก็ออกซะ อันนี้เก็บแบบ สั้นๆใน sideway ได้เหมือนกัน ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เล่น sideway ก็ได้ แต่ ต้องประกอบกับ อาร์ เอส ไอ นะครับ ตัวนี้ ต้องประกอบกับ อาร์ เอส ไอ นะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เนื่องจากว่าสุนัขเห่าคนเดินมาหน้าบ้าน เขาเดินผ่านหน้าบ้านแล้วมันเห่า ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น ให้เพื่อนๆเห็นว่าขีดให้เห็นว่าอะไรครับ กราฟขึ้น ปื๊ด แต่ อาร์ เอส ไอ ทำตัวลง สุดท้ายอะไรครับ ดิ่งลงเลย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ Divergence Divergence คือมันกลับข้างกัน อาร์ เอส ไอ ลงล่าง กราฟเนี่ยขึ้นบน เห็นไหมฮะ นี่เรียกว่าลักษณะของ Divergence อีกรูปแบบหนึ่งเพื่อนๆเห็นไหม Divergence มีตัวหนึ่ง กราฟขึ้น แต่ อาร์ เอส ไอ ทำอะไรครับ ทำหายต่ำลง มันก็ลงมา จะลงมากกว่านั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่โดยส่วนใหญ่มันจะมันจะมีความแม่นอยู่พอสมควรในการเทรด Divergence ถามว่าการเทรด Divergence ประเภทรูปแบบนี้กับ indicator นี้ใช้ได้ไหม เรามาเห็น ถามว่ามันลงมันจะมาถึงตรงไหนนะครับ เรามองมองดู demand ด้านล่างเห็นไหมครับ เนี่ยตัวนี้ มันก็อยู่ประมาณนี้กราฟมันจะไม่ค่อยไปไหนหรอก นะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ ถามว่าตัวนี้เป็นรูปแบบอะไร รูปแบบอะไรครับ เป็นรูปแบบ M pattern นะครับ ตรงนี้ก็มันมีหลายรูปแบบเนาะเพื่อนๆมือใหม่เนี่ยลองไป ทบทวนบทเรียนเช่นที่ผมพูดไปคือ price action chart pattern มาประกอบกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลดีกับนักเทรดมือใหม่ อย่าเพิ่งอยากรวยให้เน้น เก็บกำ ประสบการณ์ต่างๆ โอกาสมันไม่หนีไปไหนหรอกครับ ตลาดมันไม่หนีไปไหนหรอก อยู่นี่แหละ นะครับ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ นี่ก็เป็นรูปแบบ M pattern เห็นไหมครับ อ่า M pattern พอมันโลมาตรงนี้มา แต่ว่าอันนี้น่าจะมีข่าวมันขึ้น แต่มันขึ้นไปไม่ถึง มันก็ลงมาอีก แล้วก็ขึ้นอีก แล้วก็ไป นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่เขาใช้เทรดกันบ่อย อ่านะครับ เพื่อนๆมีอะไรสงสัยยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะ อีกนี่อีกแบบหนึ่งนะครับ รูปแบบ M pattern อ่า ตัวนี้มันทำอะไรครับ High เนี่ยเสมอกันเลยไม่ได้ลงเลย แต่ว่า อาร์ เอส ไอ นะครับ ต่ำลงเขาเรียกว่ารูปแบบ Divergent นะครับ อันนี้ก็เรียกว่ารูปแบบ Divergent ส่วนว่าเข้าตั้งแต่นี้ปื๊ดก็ไปออกประมาณตรงนี้ ส่วนนี้ก็ได้อยู่พอสมควรนะครับ อันนี้ลองนำไปใช้ดู ค่าต่างๆเนี่ยคลิกขวาแล้วก็ปรับค่าพวกนี้นะครับ ค่า สิบสี่ เนี่ย ถ้าใครไม่ชอบก็ปรับตามใจชอบแล้วแต่คู่เงินแล้วกัน อันนี้เป็นการเทรดทองเนาะ ผมก็ให้ค่า default ไป อันเป็นค่ามาตามเครื่องเนาะ ส่วนสีถ้าเพื่อนๆจะปรับเนี่ยก็ปรับ color ตรงนี้นะครับ ชอบอะไร smooth super smooth ไอ้พวกเนี้ยสีน้ำเงินก็เป็นเส้นรองตัวนี้นะครับ super smoote เนี่ยเป็นเส้นรอง แต่ว่าเส้นตัวเนี้ยสีเขียวกับแดงเนี่ยเป็นเส้น Correcrted super smoote เป็นหลักนะครับ อันนี้ผมขอเรียกให้มันเข้าใจง่ายๆเนาะสำหรับ indicator ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ ใต้คลิปด้านล่าง อันนี้ก็ดึกแล้วราตรีสวัสดิ์ขอบคุณครับ